คณะเกศทิพย์ร่วมกับวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรักสนุกสนาน จากบทประพันธ์ของวรางคณา บทละครวิทยุโดย ลลนา เบญจกัลยาณี สาวที่มีชื่อแสนเชย ดีกรีความเปิ่นเต็มร้อย แล้วใครกันเล่าจะมาขอสาวเจ้าเป็นคู่ตุนาหงัน บุพเพชักพาให้เธอมาเจอกับหนุ่มหล่อ ความฮอตระดับสิบ เธอจะได้ใจเขา หรือเขาจะได้ใจเธอ ติดตามได้ใน รักคุณเข้าแล้วอย่างกระทันหัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่ม และรีรัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาตีสามถึงตีสี่ ทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เริ่มตอนแรก วันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคมนี้